มีลูกค้ามาพักเนี่ยเป็นที่น่าพอใจไหม
อย่างเดือนเมษาค่ะ
ครับ
ได้มา 24 คืน เดือนนี้ก็ 15 วันได้ค่ะ
โอ้สุดยอดนะฮะ
ใช่ค่ะ
ครับวันนี้นะฮะก็มาพบกับบ้านอีกหลังหนึ่งนะฮะซึ่งเป็นลูกค้านะครับก็คือบ้าน AP Pool Villa นะครับเรามาสัมภาษณ์ถึง ซื้อไปแล้วเกิดความประทับใจอยากจะซื้ออีกนะฮะซึ่ง AP Pool Villa เนี่ยกำลังซื้ออีกเป็นหลังที่2นะฮะเดี๋ยวมาสัมภาษณ์คุณเปิ้ลนะฮะซึ่งเป็นเจ้าของ AP Pool Villa ว่าเหตุผลที่มาซื้อที่นี่เนี่ยมีเหตุผลยังไงแล้วก็พอซื้อแล้วเนี่ยนะฮะตอนนี้ซื้อมาได้ปีหนึ่งแล้วนะฮะ การทำธุรกิจเป็นยังไงผลประกอบการเป็นยังไงบ้างนะฮะ อยากสัมภาษณ์วันนี้เห็นทำรายได้ได้ดีก็เลยรู้สึกตื่นเต้นแทน
ดีงาม
ดีงามเลยใช่ไหม <laughs> แล้ว ถามเริ่มต้นเดิมทีก่อนที่มาซื้อโครงการนี้นะครับได้ survey หลายๆโครงการไหมฮะแล้วทำไมถึงมาซื้อที่โครงการนี้
เคยมาพักบ้านในโครงการค่ะ แต่มาพักบ้านหลังเล็ก
อ๋อ
เสร็จแล้วแม่ชอบ
อืม ฮะ
ก็เลยสอบถามกับ
ครับ
พี่เปิ้ลนะคะ
อื
มาเจอพี่เปิ้ลร้านกาแฟพอดี
ม อันนี้
เราก็เลย คุยไปคุยมา มาดูประมาณ2รอบค่ะ แล้วก็จองเลย
อ๋อ
ค่ะ เพราะว่าบรรยากาศดี บ้านสวยแบบสวย แล้วก็
แบบสวยใช่ไหมครับสิ่งที่ประทับใจคือแบบสวย
แบบสวยมาก แบบแล้วก็เฟอร์นิเจอร์ครบ
อยากจะถามหน่อยคุณเปิ้ลเวลาที่เรามีงานประจำเนี่ยเราซื้อพูลวิลล่าไปแบบนี้เราจะดูแลจัดการยังไง
เปิ้ลเปิดเพจค่ะ แล้วเปิ้ลก็โปรโมทเพจ
อืม
เปิ้ลจ้างคนทำเพจเริ่มต้น
ครับ
หลังจากนั้นก็มาโปรโมทเพจเองอะค่ะ
อ๋อ อ๋อก็ขายผ่านเพจไปเลย
ใช่ลูกค้าเยอะ ใช่ ขายผ่านเพจค่ะ
ลูกค้าก็เวลาจะจองเราก็โอนเงินผ่านเพจเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
แล้วพอเวลาที่ลูกค้าจะพักล่ะครับเราทำไง
ของเปิ้ลเนี่ยมีแม่บ้าน
อ๋อครับ
แม่บ้านรายเดือน แม่บ้านจะเข้ามาทำความสะอาดทุกวัน เพราะว่าช่วงนี้โควิดด้วยเนาะ
อ่าฮะ
ต้องคลีนบ้าน ต้อง แอลกอฮอล์ทุกสิ่งอย่างพ่นฆ่าเชื้ออย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
มีแม่บ้านดูแล
อืม
ค่ะ
ถ้าฉะนั้นเนี่ยแปลว่าเราทำธุรกิจอยู่ไกลๆคุณเปิ้ลมาจากที่ไหนนะครับอยู่ที่
ไม่ต้องทำอะไรเลย ใช่ค่ะเปิ้ลอยู่ต่างจังหวัดสมุทรสาครค่ะ
สมุทรสาครเราอยู่สมุทรสาครเนี่ยเราก็สามารถดูแลบริหารจัดการ
โทรศัพท์
พูลวิลล่าของเราได้หมดเลยไม่เป็นปัญหาเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ไม่มีค่ะ
แล้วก็ยอดขายยอดที่มีลูกค้ามาพักเนี่ยเป็นที่น่าพอใจไหม
จริงๆ อย่างเดือนเมษาค่ะ
ครับ
ได้มา 24 คืน
โอ้สุดยอดนะฮะ
ใช่ค่ะ เดือนนี้ก็ 15 วันได้ค่ะ
สิ่งที่เราคิดว่าน่าจะเป็นจุดขายของบ้านเราคืออะไรครับทำไมได้เยอะพี่มองว่าได้เยอะนะ
ลูกค้ามาลูกค้ากลับมาซ้ำลูกค้าแจ้งว่าบ้านสวยสะอาดแล้วก็อุปกรณ์ครบ
อืม อุปกรณ์ครบใช่ไหมบ้านสวยสะอาดอุปกรณ์ครบนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยดีไซน์ของเราเนี่ยเราเน้นให้สวยอยู่แล้วแหละ
ลูกค้าบอกว่าดีไซน์ที่นี่ไม่เหมือนใคร
ไม่เหมือนใครใช่ไหม <laughs> อันนี้
ค่ะเหมือนมาอยู่รีสอร์ท
ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
นั่นเป็นคอนเซปต์ของเราอยู่แล้วเราต้องการที่จะออกแบบให้เหมือนรีสอร์ทแล้วก็เราเข้าใจว่า ส่วนใหญ่ลูกค้าที่มาซื้อที่โครงการเราเนี่ยครับไม่ค่อยมีเวลาหรอก เพราะฉะนั้นการที่เราคิดตกแต่งให้หมดเลยให้สวยเลยทีเดียวเนี่ยจึงเป็นคอนเซปต์ของเราอยู่แล้ว
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็ลูกค้ามาก็อาจจะซื้อเล็กๆน้อยๆถูกไหมฮะเรียกได้ว่ามาซื้อที่นี่แล้วค่อนข้างคุ้ม
คุ้มมากค่ะ
คุ้มนะฮะโอ้ดีใจจัง
ทำเดือนจ่ายไป3 เดือน
ว้าวโอ้สุดยอด
<laughs>
อันนี้นะครับคืองานตกแต่งที่เรามีให้นะครับไม่ว่าจะเป็นชุดครัวนะครับเครื่องซักผ้าไมโครเวฟนะครับแล้วก็ม่านวอลเปเปอร์ทั้งหลัง อันนี้ลูกค้า อาจจะเลือกเองได้ตามความชอบนะครับ
ใช่ค่ะเปลี่ยนแบบ
อันนี้คือเจ้าของบ้านนะคุณเปิ้ลเลือกเองนะครับ แต่ว่าเราก็มีของเรามาตรฐานให้แต่นี้คุณเปิ้ลอาจจะชอบแบบอีกแบบหนึ่งก็สามารถ turn ได้
ก็เพลินของเก่าแล้วก็เอาไปเป็นของใหม่ได้
ครับนะครับ จริงๆลูกค้าที่นี่นะครับสามารถ create wallpaper ได้เอง เพราะว่าจะได้เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองไงครับว่าบ้านเราเนี่ย
ใช่ค่ะเลือก
wallpaper สีใบไม้ลายสีเขียวอ่อนนะ อะไรแบบนี้ฮะก็
ห้องเขียว
เป็นส่วนหนึ่งห้องเขียวเรียกห้องเขียวที่ลูกค้าได้
ห้องเขียว
create ด้วยตัวเอง แต่ละบ้านเนี่ยจะมีดีไซน์เรื่องสไลเดอร์ไม่ซ้ำกันนะฮะอย่างที่นี่เนี่ยสไลเดอร์คือจุดขายนะฮะเป็นสไลเดอร์ที่กำลังพอดีพอดีไม่สูงเกินไป เดี๋ยวขึ้นไปดูวิวข้างบนกันนะครับ ที่นี่เนี่ยวิวสวยทุกบ้านเพราะว่าเราออกแบบให้มีดาดฟ้านะครับ ทุกบ้านเลย จะบอกว่าพอขึ้นมาบนดาดฟ้าเนี่ยนะครับ จะมองเห็นภูเขาที่ล้อมรอบโครงการอยู่นะฮะแล้วตอนนี้บรรยากาศคือ กำลังจะมีฝนมาในไม่ช้านะครับมาให้อากาศแบบว่า เย็นสดชื่นมากๆ
เช้าเช้าอากาศดีมากเลยค่ะอยากให้มาดูเนี่ยมันจะเป็นเหมือนแบบเขาเรียกอะไรเหมือนหมอกเหรอ
เหมือนบอกใช่ไหม
ใช่ใช่
เป็นบ้าน ที่พักผ่อนเองนะฮะแล้วก็สามารถเอาไปทำเงินได้ด้วย
เอาตรงๆไม่ค่อยได้มานอนนะคะพี่โจเพราะบ้านเต็ม
บ้านโอ้โหพูดให้อิจฉา
ใช่
หลังจากที่เราคุยกับคุณเปิ้ลแล้วได้ไอเดียแล้วใช่ไหมครับว่าทำไมลูกค้าของเราเนี่ยจึงเลือกที่นี่นะฮะเรามีจุดเด่นอะไรนะฮะแล้วก็เราทำให้คุณที่ตัดสินใจซื้อบ้านที่เนี่ยมีความคุ้มค่าตรงไหนฟังจากคุณเปิ้ลแล้วคงได้ไอเดียกันแล้วใช่ไหมครับถ้าฉะนั้นเนี่ยถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถสอบถามมาได้ที่เบอร์ 0994924426 หรือเพจ Breeze Casa Pool Villa Cha-am Breeze Privacy Private Pool Villa Cha-am นะฮะแล้วก็มาชมโครงการได้เลยนะครับ